ทำให้มันเต็มที่ทุกแบรนด์ไม่บ่มีแบรนด์ลูกบ่มีแบรนด์รักแบรนด์ชังไม่มี ทำให้มันเต็มที่ถึงบอกแล้วว่าใครที่จ้างไลฟ์พวกผมห้ามมีดราม่าหามาคาดหวังแบบว่าต้องยอดขายเป็นแสนไม่เอา ไม่เอา999 บาทอย่ามาหาคาดหวังปานนั้น แต่อย่าทำให้มันดีเพราะว่าพวกเราก็ต้องลงทุนเด้ลงทุนเรื่องอะไรมันบ่ได้เงินดอกลงทุนเรื่องอย่างหรือบ่หนึ่ง อีเป็ดยิงกับไปเซาชุดไปแล้ว กูบอกว่าบ่ต้องเอาให้เอาแพ็คเอาของที่เขามีอยู่เอาของที่เรามีอยู่ คุยกันบอกว่าถ้าทำทำให้มันดีถ้าทำไม่ดีไม่ต้องทำ เน้นตลกกับเขากับสายตลกเขาเป็นสายห้าสายปล่อยสายด้าก็ว่ากันไปทั้งสี่นะ น่าจะเต็มหมดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ น้ำพริกกากหมูแม่เลี้ยงอย่าเอามากกูดึกถิ่ม น้ำพริกกากหมูแม่เลี้ยงมันอีปอบเอ้ย แข็งปัญญำหิน นั่นแหละพี่น้องอันนี้ต้องทำความเข้าใจสำหรับเจ้าของแบรนด์นะที่ส่งผลิตภัณฑ์หรือที่ติดต่อมา มันแชทบักหลายเลยมันตอบว่าท่านหรอกบางเอาดิมันเยอะไปหมดแล้วเนาะ999 บาทผมก็อยากให้คนอื่น อยากให้เจ้าของแบรนด์ที่แบบว่า เพิ่งเริ่มทำเพิ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันดีอย่างน้อย มีคนเบิง1,000 2,000ผลิตภัณฑ์คุณคนก็เห็นละ1,000 2,000บางทีเขาอาจจะ อยากซื้อใส่ก็ได้อยากลองมาใส่เบิงถ้าใส่แล้วมันดีเขา อาจจะสั่งต่อ เข้าใจไหมฉะนั้นผม อันนี้ผมพูดเลยนะว่าพวกผมทำเต็มที่ในเรื่องของ ตลกโปกห้าให้เต็มที่ปล่อยดาซับทุกอย่างให้เต็มที่นะแต่ว่าไม่อยากให้เจ้าของแบรนด์เนี่ยบอกว่า เมื่อไม่ขายได้ 3,000 4,000 5,000 สิเนี่ย แต่ว่า1 ชั่วโมงแรกให้เต็มที่เลยเนาะ โอเคบอเข้าใจกันก่อนนะครับเข้าใจกันก่อนเนาะ ไลฟ์นี้คือมาชี้แจงเมื่อนะ3 ชั่วโมงเห็นของถือ3 ชั่วโมง มีคนมาบอกผลิตภัณฑ์เอา3 ชั่วโมงทอมมี่ ออกมาเลย มันไม่มีใครพูดได้3 ชั่วโมงแต่เจ้าของแบรนด์เขาก็บอกว่าได้ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเจ้าของแบรนด์ก็ทำไม่ได้ เสื้อข่อยเพราะมันใช้พลังงานสูงมาก มันพูดตลอดเวลาพี่น้อง แต่ด่าคนมันด่าไปแล้วยังเมื่อย เนาะ รับไลฟ์ทุเรียนมาจากบอสบนเอ็นยอดขายแน่นนะ รับหมดครับ แต่ขอเป็นแค่2 วันนี้เอานี้ มันเต็มไปหมดแล้วแหละมันเต็มไปหมดแล้วหลังบ้านเต็มไปหมดแล้วก็มีแต่คนหูจักกับมาฝากโน่นฝากนี่มันเต็มไปหมดแล้วพี่น้องขอบคุณดาวนะคะพี่โรส มันเต็มไปหมดแล้วที่ทำผมไม่ได้หวังผมไม่เอาค่าตัวนะ ผมให้น้องๆไปจัดการบริหารกันเอามันบ่ได้เงินดอกเจ้าเสือข่อยพี่น้อง เพราะว่าถ้าคาแต่งหน้าคาครีมคาวิกคานั่นไม่ได้เงินดอกแต่ว่า ในเมื่อมารู้จักพี่โน้ตแล้วไอ้กิ๊กไอ้ยุ่งยิ่งมารู้จักพี่โน้ตแล้วข่อยก็อยากไปส่วนกันเฮ็ดให้อย่างที่มันสร้างสรรค์ชวนกันทำในสิ่งที่มันสร้างสรรค์อย่างน้อยเราไม่รู้ว่าเราไลฟ์วันเนี้ย คนเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็จะชอบเราแบบไหนไม่ชอบแบบไหนอาจจะมีคนแบบเอ้ยอยากให้พวกมึงสองคน ไปต่อยอดกันนะเอาจ้างไลฟ์คนละหมื่นคนอะไรอย่างเงี้ย ใครเขาจะไปรู้ งานศิลปินเขาก็บ่ได้มีซุมือ เขาว่างเขากับไปเป็นงานเสริมไปพ่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าน้ำค่าไฟไปยาหมิ่นเงินน้อย ข่อยสอนน้องข่อย ข่อยก็สอนเอยุ่งยิ่งสอนไอ้กิ๊กเขาก็เฮ็ดไปยามเขามีกำลังอยู่ บัดมือหนึ่งเขาบ่มีกำลังบ่มีแสงบ่มีหยัง มันก็สิแวบไปในพริบตา เนาะ ก็ประมาณนั้น ก็สิปักตะกร้าให้แบนละชั่วโมงพุ่นละ นี่ก็สิเอิ้นกันมาถามว่านี่ล่ะ มันบ่ออมดอก อย่างฉันไม่อ่อมจ้ะฉันบอกเลยฉันแกงฉันต้มแซ่บ เพราะว่าพวกฉันไม่เน้นขายของจ้ะเน้นด่าผลิตภัณฑ์จ้ะ โอ้ บ่ฮอด3 ชั่วโมงหรอกครับมันก็จะบ่ฮอดดอก มันกับพิมพ์มันพิมพ์ผิดเลยซื้อมันจะพิมพ์30 นาทีนั่นล่ะ มันเลยพิมพ์เป็น3 ชั่วโมงแล้วเลยขี่ข้านลบก็เลยมาไลฟ์สดอธิบายให้ฟังก็สิชั่วโมงนึงนี่ล่ะเต็มที่นั่นนะ แต่เราบอกเลยว่าเราเต็มที่กับทุกผลิตภัณฑ์เนาะเงิน999 บาทถ้าผู้ใดอยากสื่อความมวลความห้าความอีหยังมาตัดคลิปเอา ไป เฮ็ดแอดกะยินดีเนาะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วเนาะเมื่อยแล้วสิลงไลฟ์แล้วเมื่อยแล้วแต่บอกสนิทกันยังเมื่อยพี่น้องไหลขายหน้าให้เนี่ยมันโอ้มันซูนแท้ <laughs> เป็นไหลขายหน้ามาสู่ไม่รับค่ะไม่ออกนอกพื้นที่ค่ะไม่ได้ครีมค่าครีมกันแดดค่ะ เบฟ เนี่ย หน้าผมเนี่ยผมอายุน้อยกว่าเขาเนี่ย ผมยังหน้าแก่กว่าเขาอีก เอาใจเลย เบฟเอาใจเก่งจังเลยอะ เบฟเข้าใจอะ เบฟน่าจะเป็นบาร์โฮสเนาะโอ้ยพี่โรสขอบคุณดาวครับขอบคุณดาวครับ ตายโหลเด้ออีมีอีละอองดาว ข่อยอยากข่อยมีเงินจ้างบ่มีเงินจ้างก็ตายโหลดกูถ่ากินปลาทูเข้มปลาทูหอม3 ปีแล้วยังไม่ได้อยู่ ไม่เน้นขายเน้นด่าแบนติบอยสิริชัย เมื่อใดมึงทักหากูมึงบอกว่าแมนข่อยโต้นนี่กูจะว่าเรื่องของมึง มันเป็นเรื่องของกู มึงถามเบิ้งโหลดกับกูมึงเจอกันเลย บอสโนตรอป้ากบแนเดอร์ค่ะ น้ำยาขนมจีนค่ะมาเลยนะครับมาเลยนะครับอยู่ที่บ้านบอสนะครับ อยู่ที่บ้านบอสนะครับผมใครอยากมาวันนั้นนะครับ26 27เราจะเริ่มตั้งแต่11 โมงนะครับ ฉันเอา15 นาทีจักบาท 3,000 กูจะร้องเพลงให้มึงเพลงหนึ่งแล้วก็เอากระปุกมาอีเลง โอเคนะทุกคนเราจะลงแล้วไปแล้วนะครับบ๊ายบาย